21 มิถุนายน 2545 เป็นวันครบรอบ 140 ปี วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โอกาสนี้ยังครบรอบ 40 ปี ที่องค์การยูเนสโกยกย่องพระองค์ท่านให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ รายละเอียดติดตามจากคุณจิตินันท์วัฒนุชา
โคลงบทนี้ปรากฏอยู่บริเวณผนังห้องทรงพระอักษร ภายในพิพิธภัณฑ์วังวรดิตถนนหลานหลวง ซึ่งในอดีตเคยเป็นตำหนักที่ประทับของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยเราได้รับคำบอกเล่าจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล หรือคุณเหลนว่า ในโอกาสที่องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ ได้ถวายพระเกียรติให้พระองค์ เป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของประเทศไทย ซึ่งในวันเฉลิมฉลองพระชนมายุครบ100 ปีของพระองค์ท่าน รัฐบาลไทยโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรี ได้จัดงานเฉลิมฉลองกันทั่วประเทศถึง 15 วัน และให้โคลงดังกล่าวปรากฏเป็นที่ได้ทราบกันโดยทั่วไป สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 57 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาชุ่ม ประสูติเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2405 ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระบรมชนกนาถว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กล่าวกันว่าหากจะพูดถึงความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูกอย่างสุดพรรณนาแล้ว ก็น่าจะมีเรื่องราวของเจ้าจอมมารดาชุ่ม กับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพรวมอยู่ด้วย ดังปรากฏหลักฐานเสื้อผ้าเครื่องใช้ของพระโอรสขณะทรงพระเยาว์ซึ่งเจ้าจอมมารดาชุ่มทรงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ถึงแม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาถึง 140 ปี แต่มุ้งตากพริกไทยหลังนี้ยังคงสภาพดุจเดิม ที่ใครได้มาเห็นก็อดที่จะชื่นชมความรักที่แม่มีต่อลูกอย่างลึกซึ้งมิได้ ซึ่งความรักความผูกพันดังนี้ได้ถูกถ่ายทอดมาถึงรุ่นลูกหลานของพระองค์ท่านดุจเช่นเดียวกัน
พระองค์ท่านจะ ประทานเวลาให้กับ พระโอรสพระธิดา เป็นอย่างมาก จะทรงบริหารเวลาในการทรงงานแล้วก็เวลาที่เป็นส่วนพระองค์ กับลูกหลาน ได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่น เสด็จกลับจากทรงงานที่กระทรวงมหาดไทยก็จะ นำเอาเรื่องต่างๆเนี่ย เล่าสู่ ลูกหลาน ให้รับทราบ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ร่วมกัน
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ทรงเปี่ยมไปด้วยคุณูปการ อันอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติและชาวไทย พระองค์ท่านในฐานะนักปกครอง ทรงเป็นองค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ทรงเป็นผู้ที่มีบทบาทในการก่อตั้ง และปฏิรูปการจัดระเบียบบริหารราชการอย่างสำคัญยิ่ง ดังพระฉายานามที่ทรงได้รับพระบิดาของกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้ยังทรงได้รับการยกย่องในความเป็นนักปราชญ์นักโบราณคดี ทรงเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ถึงวันนี้วิธีการดำเนินชีวิตตลอดจนหลักคำสอนสำคัญของพระองค์ท่านได้ถูกถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลัง อย่างทรงคุณค่าและทันสมัยตลอดกาล อาทิเรื่องการตรงต่อเวลา การไม่เล่นพรรคเล่นพวก และในโอกาสครบรอบ 140 ปี วันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านนี้ หน้าที่เหล่าคนไทยจะได้ศึกษาพระจริยวัตรไว้เป็นแบบอย่าง และตระหนักว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายที่มีความรักหวงแหนชาติ ประชาชน และมีความจงรักภักดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างลึกซึ้ง ตลอดพระชนชีพ และรำลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไป